ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการกดรับโค้ดแล้วก็ไปกรอกในแอป เกมเศรษฐีอะค่ะ แล้วก็เราจะได้ 300 เพชรมาดูกันว่าเราจะทำได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นต้องเป็นผู้เล่นที่เคยเล่นเกมเศรษฐีบนคอมพิวเตอร์อะค่ะ ที่เป็นเกมเศรษฐีมหาชน Everybody's Marble เนี่ยค่ะ เห็นมีใครเคยเล่นไหมเอ่ย ก็เป็นเรียกว่าเป็นเกมเศรษฐีรุ่นบุกเบิกก่อนที่มันจะมีเป็นเกมเศรษฐีของ LINE นะคะ โอเค เข้ามาที่เว็บ <coughs> นี้เลย เข้าได้จากมือถือก็ได้หรือว่าคอมก็ได้นะคะ ebm.netmarble.in.th นะคะ พอเข้ามาแล้วจะเจอกับนี่เลยตรงนี้ตรงคำว่ารับคูปองนะคะ ด้านขวานี้เห็นเปล่าเห็นเปล่าที่ใส่แบบพยายามเลื่อนให้ดูเนี่ย นะตรงรับคูปองนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะบอกว่ากรุณาล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อน ซึ่งมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะลืม รหัส คนที่เคยเล่นนะ น่าจะลืมรหัสก็ให้ลองกดลืม password ลืม ID อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ส่งเข้าเมลที่เราเคยสมัครไว้นะคะสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะเล่น คนที่จะได้รับ 300 เพชรอันนี้ก็คือต้องเป็นคนที่ เล่นก่อนวันที่ เท่าไหร่นะ 20 กว่าเมษาปะ อ๋อ ต้องเป็นคนที่เคยสมัคร ID และเล่นเกมเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ก่อนวันที่ 20 เมษายน 2560 นะคะ ซึ่ง ไซเคยเล่นน่าจะสัก2 ปีได้แล้วแหละ ใช่ไหมมันประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วเนาะเกมนี้ นั่นแหละ พอเราก็เอา ID นั้นนะคะ ไปกดล็อกแล้วก็ล็อกอินเนี่ย แล้วก็ เนี่ยกดรับคูปองหลังจากได้โค้ดมาเราก็เข้าไป <coughs> เติมในเกมเศรษฐีอะค่ะ แต่ว่าจะได้เฉพาะ Android นะ กดเลือกตรงคูปองมันจะมีสองฝั่งเวลาเราเข้าไปกดเลือกใช้กดใช้ตรงฝั่งซ้ายอะแต่ว่าเหมือน ข้างหน้ามันจะไม่ค่อยตรงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใช้ได้แล้วก็รับมาเรียบร้อยแล้วโอเค ก็เอาเป็นว่าใครที่เคยเล่นอย่าเสียสิทธิ์เนาะ ไปกดรับกันหรือว่าถ้าไม่เอาก็เอาโค้ดให้เพื่อนก็ได้นะคะ300เพชร เอาไว้สุ่มสนุกสนุกได้ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ